ไอ้ปุ้ยหมู่บ่อยากนำดอกไอ้ปุ้ย
ปลาดุกไง
โอ
ลูกไง
้
อู้หูยเหลียวอุ้ยหุย
โอ้
เนี่ยฮึบ
ว้าย
นี่แน่
โอ้ย
อย่าจับห้องกัน
เอามาคนละขา
<laughs> ป่านิ่นครับพี่น้องมานี่
ปลานี่ตัวนั้นละไฟ
อ๋อตัวดึงขาผาเจ้าสิ
แมน
เอา เออไม่หยังเดี๋ยว
อยู่นอกห้ามอยู่นอกก็มี
เอาไปยัง
เอาครับบุย
เอา
โนปลา
โอ้ นี่ล่ะปลานี่ล่ะ
เนี่ย
ไม้มื้อนี้พี่น้อง หวัดดีจ้าหวัดดีพี่น้องเด้อย่ำ สีฮ้อนๆหนาวๆจังใดพี่น้อง
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องหาตึกปูตึกปลาบัดนี้ฮะ
หาแนวกินแลง
สวัสดีครับ
น้องคน
ครับ
น้องไผ่ครับ
น้องไฟลูกน้ำโขง
น้องไผ่ลูกน้ำสา
เอาลูกน้ำสา
สวัสดีครับมาคุยครับพี่น้อง
เอาป้าน มึงเนี่ยสูงก็ไอ้ปุ้ยอีกแหม น้องไผ่แหม
ขาดแตะคนรอตัวนี้เสริม
คนผู้สูงเนาะ
อุ้ยหุ่นดีค่ะ
ไปเลี้ยงก็เลี้ยงให้ใหญ่ตัวเลี้ยงน้อยลงมันไปเลี้ยงงามเนาะ
โอ้ย ดีจ้าแม่น้องไอจ้า
อาหารว่าง
อ่านบางต้อยบักม่วงอยู่พี่น้องได้หัวหมวกหนึงแล้ว
ได้หลายไปคือ โอ้โธ่
มาหากันนี่ก็ปลาแบบนี้
หมวกแล้ว
หมันตัวนี้เอายา
ว่าต้อยบักม่วง ฮะ
นั่นเลี้ยงเออเฮ้ออยู่สาม
มันย่อนมันถือไฟบ่
ปานยาพุ่นบ่
มันถือไฟบ่
พุ่นบักหลายเลย
ย่อนมันถือไฟนี่
เฮ้ยพี่น้องพุ่น
พากันเผาหรอไฟมัน
บ่ย้อนบ่ย้อนบ่ย้อนถือไฟ
ล่าม ไฟมันล่าม
ซอยลงมาก็กินแน่ไว้ได้ไหม
มันถือไฟจ้าแม่น้องไผ่จ้า
มื้อนี้มาหาปลา
มันถือไฟก็เอาไปกินน้ำแน่
เออเฮ้อ
เสียดายมัน
เออเฮ้อ นั่นยาหน่อยนึง
ปุ่นเจ็บเอาแน่ปุ่น
นี่หน่อยนึงยา
ไหนล่ะโอ้เนี่ย
อยู่ทางใน
เจ็บบ่
เออเฮ้อ
เอา
เออเฮ้อ
ปุ่นพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุย
ไฟไฟ
ไอ้ปุ้ยเหี่ยวเข้าไปอีก
มันเน่าจน
โอ้
นั่นแหม่นี่แม่น้อยบักงามเลยนั่น
นี่
โอ้ยมันคือคู่ต่อยจ้ะ
งามคือผู้ต่อยเนี่ยล่ะเอา
ไอ้อะ อ๋อก็งามปานนั้นตัว
งามอีหลีงามมีหม้อให้บุบห้อยเบียวบ่
เอาเดี๋ยวบอกนะ
ฝนตกไป ท่านออก มันนี่น้อยอันอ่อนๆนี่จะเปิ่มต่อยมัน จะได้กินไปโดน
มันเลียนไปหาบักม่วงแล้วติตุ้มหัน
เจ้าว่ะ
ทางนั้น
ที่มันเรียนมันง่วงหนางง่วงหลังอยู่นี่ เก็บก่อนมัน
เอาเลย
ไปเมียน้ำลุงรุ่นเด้อ
มื้อนั้น พอน้องไผ่ก็ได้อยู่ปลาคอได้อยู่ซาตะกบ กะซากกแต่อยู่ ตัวใหญ่เติบอยู่ ฟาดแรกเด้อพี่น้อง
เอาถุงเขาเด้
โอ้
เอาถุงมานำแน่เด้อ
แต่ก็นี่มีอีกบ่
ปลามันได้
หามาพี่น้อง
เอาถุงใหม่แน่เด้อ
จอมจอมมาพูดไฟพูด
เอา ไอ้ปุ้ยมูว่าอยากน้ำดอกไอ้ปุ้ย
ตีนนั่นมีบ่
ไปลงงุ่ม
โอ้น้ำลึกเติบอยู่
อัน
ขนาดว่าตึกตื่นแล้วเด่น
ส่งของไฟลงไปแทน
เอาปูอันเกิดปูคือคนละสีค่ะ
เอ้ยขางนึงขาด
บ้านไปหลงของผู้ใด
แต่ว่ามันไปเอาของผู้ใดมาโอ้ยอันของผู้ใหญ่บ้านอันทางกาฬสินธุ์เสียหมู่บ้านทางบ้านทำกัน
กาฬสินธุ์ว่า
แม่หลักของเพิ่น
โอ้ย
ของพยาบาลน้ำหาเกือบ
เห็นบ่น้องพยาบาลบ้านคำกัง
ผู้ใหญ่บ้านทางบ้านคำกังนั่นเด้อ
ของไปกับไปม่อนน่ะ
หลักเกิดผู้ใหญ่บ้านบ้านคำกังมา
แล้วไปเดี๋ยวไปหา นั่นรองเท้าเพิ่นเสียแล้ว
ไปแม่น้องไฟลง
ไปเดี๋ยวไปวันเสียจิ๋ว
เอาคือการเอาเหล้าเป็นกวางกูสีเท่าเลยพะนะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยต่อเสียงแรงครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องครับ สายสาครับมื้อนี้เอาละครับ ตาดำแลนโฮมกันแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย แม่นโฮมหน่อยโฮมใหญ่ มาฮอดปลารอรถจะมากวงเลยโอ้ยยังยิงต่อเขียวก็เสียว
แม่นี่ลีติปู
มันนั่น
เอาละครับพี่น้องมาเนี่ย
ปลาดุกไง
โอ้
ดูไงอู้หูยเหลียวหุย
โอ้
ปุ่น
หนูมันจะคุ้มหัวเงี
ปูหางเงียงมัน
มันได้ตำจักตัว
ยงอยู่นี่ล่ะ
เว้ยไม่ยังไม่ยัง
เฮ้ยไพ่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 
ไผ่
ไพ่
เอาไหมเอาไปไหม
เอาหมูเจ้าลงหมูเจ้าลงมาอย่างขันมันลงมาสีไฟนี่เต็ม โอ้ย
เอายำซอยอยู่
ปูว่าเล่นนี่
เอา
ยำ
สิ
ยาง
ซอยอยู่
พี่น้องเอ้ย
ไปเบิ้งมันพออยู่ดอกเดี๋ยวหางเงียงจักบาทก่อน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเป็นตะงุ่มตะงุ่มครับพี่น้องไฟยิ่งงุ่มแหพี่น้องเอ้ยงุ่มแห
มันเลิก ยำซอยอยู่
เนี่ยคือว่าสิบ่ลง
เดี๋ยวยังต่ำตึกๆอยู่ซื่น
ลงเอาถุงมาใส่ปลา
เอา นี่แม่นตีนไฟยิ่งของแหติ
โอ้ยข่อยหนาว
ส่งลูกไส้ลงโอ้นี่
เจ้าวะ
เอาไม่ยัง
นี่อยุติน
เนี่ย
โอ้นี่ยกขา
เอา
หมุดเอาเลยเอา
มุดเอา
เดี๋ยว
ยังไม่ใส่หัว
นี่ลองไฟยกขาแม่นี่แม่นบ่
บุ้ยลูกน้ำโขงลงแล้วพี่น้องเอ้ย
เอานี่
พวกน่ะเอา
ขา
เอาจะบอกแล้วไปดึงกันผ่าหน้าออกกัน เอา
เอา
ได้ปะ
พ่อบ่ได้ยัง
เออเอา
ใหญ่เลยนั่นแม่มาเร็ว
บักไงเลย เดี๋ยวปากพันได้จะพึ่งซอ
แม่มาเร็ว
บักไงโอ้
บอกไง
ย
โอ้
เว้ย
ย
อุตส่าห์ให้ไปฝึกอยู่น้ำโขงมาเป็นเดือนสองเดือน
ก็ว่า
ไปปลาขาว
คือบ่ต่ำตัวใหญ่
โอ
นี่บักใหญ่
ตัวใหญ่เลยเหรอ
้ยเอาใหญ่กันใหญ่พี่น้องเอามาน้อง
มันก็ใหญ่ปานนี้ล่ะเนาะออกไกล
เอา
แห
ไผ่มา
เฮ็ดออกเฮ็ดออก
ห่างบ่ได้
เอาไข่ก็มูเหยียบข้อไว้อยู่ดอก
ออกได้บ่ล่ะ
เหยียบเสือบ่ได้
เอา พอบอกทางไหนออกทางไหนก็บอก
ออกเดี๋ยวว่าทางนั้น
ได้
จะบอกเราออกว่าได้เอาปลากัดหัวออก อ่ะลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมาเนี่ยตั้งแต่ขึ้น
เดี๋ยวปลดปลาเลยกัน
ใส่ประโยชน์
ได้อยู่
เอาปากกัดอันนั้น
ได้เหยียบได้อยู่
กัดแหออก
ว่า เอา
เหยียบหาให้อยู่มาเจ้าไว้นะเบียง
มันก็ล้มเท่านั้นล่ะ
ว่า
เออโอ้ยนี่ตัวนึง
อันนี้ตัวหนึ่งเออโอ
โอ้ยพออีกก็ตี
้ยอยู่มีประโยชน์ในแม่สิว่าเด้อ
ว่า โอ้โอ้
ว่าตัวน้องไผ่หมุนเอาได้ด่าคือบ่ฟู่วะเอา
คือฝีมือเลยที
ข้าดีว่ากันข้าปลาตัวนี้อยู่
เอา เราเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้องไผ่สิได้ปลามาตัวใหญ่บ่เนี่ย
พออีกตัวแล้ว ก้อนหิน ก้อนหิน
ก้อนหินโอ้
โอ้ย
ย เอา
เป็นหินมันก้อนที่ปูย่น
เอา
แม่นแม่นก่อนเงินปุ่มมันล่ะ
ย่านอยู่
เอาเนาะ
เอานานๆครั้งพี่น้องเอ้ยเล่ากับลิ้นมุกคือหมู่น่ะ ส่งไปฝึกอยู่แม่น้ำโขงอยู่2 เดือนครับพี่น้องเอานี่ละมุดจับปลาตัวนี้ละพี่น้องเนี่ย เอาเราเบิ่ง
ตัวใหญ่พะนะ
ตัวบักใน
แม่ก็รุ่นน้ำอยู่
ตัวบักใหญ่
ก็ใหญ่
เอา
ว่ามัน
เด้
ซั่นแล้ว
ใหญ่อีหลีเด้อ
ใครตัว
ก็ใหญ่เด้
อัน
มันได้ตัวใดวะ
ลุกขึ้นมาน้องไผอันไล่ขึ้นถ้าไฟยิงบ่ขึ้นขึ้นได้จังได๋อันน้องไผหูผาออกสิว่าเด้
ได้
นี่
นี่ของแท้พี่น้องเอ้ย
แล้วพี่น้องนี่ห้องน้องไป
นี่งาม
เอ
ห้องน้องไป้
พอดีลาบคุ้มเลยงาน
ย เอาปลาเขาเราเท่เห็นว่า
อืม
ลงไป
อันนี้เอาใส่แรง
โอ
สอง้โตแล้ว
ยมันสีแล้ว
เอารออีกดู
ลงได้ตอนนี้แหละน้องไผ่หน้าหนาว
พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง
จวดอีกว่าไฟ
กุดสาไว้ก็ยามบ่มีอยู่มีกินหลังสีละพี่น้องเอ้ย
มาเป็นร่มเย็น
ปลาไหลมาอยู่อยู่ไป
ลงมาลมเย็นมา
ลงมาลงมา
มาลงมา
เมื่อไหร่เหยียบลงแห้งเด้อมือเอาตีนซีตอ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 เลาะไป
แม่นบักหลาคือไผละเหยียบอ่ะ
เหยียบจนว่าจำตมมาบ่ขึ้นบ่ได้เด้
โอ้ยข่อยลงไปบ่ได้ลงไปได้ด่าข่อยฟูลองลองอยู่ <laughs> จักเป็นจังไดบ่พี่น้องเอ้ย
น้ำเย็น
หาลูกกันอีกครับพี่น้องมื้อนี้
ม่วงล้น
ว่าสิได้ปลาตัวใหญ่บ่
คน
กาแฟตื่น
พี่น้องเอ้ย
โตเบา
บักม่วง
กาแฟลงมาหนูอยู่พี่
ขึ้นบ่
ได้ยินเสียงบักม่วงล้นไป
มาเร็ว
พูดบ่ลมเย็นยังบ่ได้บอกยากมาลมเย็นมา
บ้าน
ไปงมปลาซอยกันไปน้ำเย็นไป
น้ำพอนี่มา
ไปเร็ว
โอ้ย
ปลาหยังอ่ะ ปลา
ไปเข่งบ่ไฟ
ฮะ
นิ่นนะ
ปลานิ่นติ เห็นปลานิ่นบ่
ปลานิ่ไปเข่งแม่นปลานิ่
ไปลงไปหาไอ้ไผ่เฮา
ปลานิ่นใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งครับลุ้นกัน
โอ้ไฟที่เหลือก็แค่
น้องไฟมุดวะ
เวลามึงมุดออกมา
ไปน้องไฟหมดหลกหมดเตียง
เอา ฝึกงานมาจากแม่น้ำโขงครับพี่น้องเอาลองเบิ่ง
มุดได้บ่
ไปอ่ะ
จักว่าไปเข่งเหรอคันบ่ไปเข่งกับปลานิ่อยู่ตีนข้างขาข้างขวานี่โอ้ยคือสิมุดไกลแท้
เอาก็เตรียมทาตัวเนาะเพื่อมันฟู่อีกเนาะ
รับออกไปไกลๆยันไปจับขา
ลงไป
ยันไปจับขาลงเลย
ลงไปจับคาไว้ไป
ไปจับขา
หายอยู่ใส่
ถือปลาเนี่ยล่ะ
ลองเบิ่ง
เออนั่นละ
น้องไผ่
อยู่ใจ
เนี่ย
เออนั่นละ
ลองเบิ่งลูกน้ำโขงครับพี่น้องเนี่ยฮึบ
โอ้ย
นี่
โอ้ย
อย่าจับห้องกัน
เอามาคนละขา
<laughs>
บ่มีหยังโอ้ย
เออ เย่
ทำไมมันถึงปลา
อย่าไปปลาเก่าขึ้นมาเด้อ มันเต้นนั่น
เจ้าทำกันนี่
แหลกอดตอดอยู่บ่สู่เด้อมันบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นมันสิว่าเด้อ
เสียซ้ำได้
เอา
พูดแม่ไปหาไอ้ไผ่
ป่าปะนี่
กำไปแล้วบ่เอาบัดบ่
<laughs>
หูดพร้อมบ่สิโอ้ยน้าสามมาเอาบ่สิว่าเด้อ
เสียแล้ว เสียแล้วไฟ
แน่
หาพวกนี่
จานน้องไฟดึงผาเด้เสียแล้วน้องไฟพุ่นน่ะ
บ่มัน บ่เหยียบไว้หรอกจะได้หมุนลงไปบ่ป่านี่ไปเห็นบ่บ่หลายบ่
เอาลงไปพิษขาง
แม่กาแฟ
อ่ะลุ้นกันต่อเด้อพี่น้องเด้อ
แม่มันแม่กาแฟ
มื้อนี้ครับพี่น้องผู้ละคนก็สิเล่นน้ำก็สิแล้วแลงเราก็คิดว่าอยู่นี่ อ่ะดูกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยหมานบ่
เดี๋ยวอยู่
เอาไปใส่ล่ะ
หมานครับอยู่
คือกับหนาว
คือหาย
กับทีมงานครับมื้อนี้
2มื้อบ่ได้อาบ
ละไฟเนาะ มันปลานิ่หรือปลาหยังไฟ
หลุดลงไป
หมดแล้วฟานไม่ซะ
บ่เห็นหนอดปลา
มันยกขาขึ้นลงไหมยกลงไปไหม
เออ เอาหมูสองเที่ยคือปากแหลแล้วเนาะน้องไผบ่เนี่ย
ฟานไม่ หนาว
โอ้จมเหียโอ้ตีนเหียอยู่ไกลตัวไผ
ฟานไม่
มาแล้วไปหนาว ไปเย็นโพด
เฮ้อหมุดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยหารุ่นซอยกันครับทั้งหัวเฮ้อ
เอามาใส่หมวกหมดน้ำ
พวนโอ้โชว์พร้อมพวดอ่ะ
โลก
เอามีการโชว์พร้อมนะพี่น้องเอ้ย
เรา บุรุษคนนี้ว่าแล้วโอ้ใส่หมวกหมด
เอา ปาดซื้อหมวกมูลน้ำมีความสามารถนี่ปลานิ่นครับพี่น้องมานี่
ปลานี่ตัวนั้นละไผ
อ๋อตัวดึงขาผาเจ้าสิ
แมน
เอา เอา
เว้ยเศร้ามั่วแม่
เนี่ย กันว่าเศร้ามั่วหนาเจ้าขึ้นแล้ว สองสามตัวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยรุ่นกันบึ๊บลงไป
สามตัวเหรอ
พอเดี๋ยวแล้วแรงมัน
เอ้ย มีน้อยอยู่น้อยกินกับลาบใส่การกล้วยจักหาการกับมันคักอยู่เด้พี่น้องเอ้ย บักหอยเน่าเขาบ่เอาดอกกัน
บ่ละ
ฮะรุ่นกันอีกครับพี่น้องมัน
ขึ้นซอยกัน
เหยียบมัดบืนมัดยันนี่หลีอยู่เลย
เอา เอาบ่แต่ว่าบ่มีผลงานนำหมู่เนาะบ่แม่นหยังเนี่ยแล้วแรงเด้เนี่ย
ได้อยู่เด้ ได้อยู่เด้ตัวหนึง
อีหยังอ่ะ
ปลา
โบ่
ตัวน้องไผ่งุ้มใหม่ล่ะผมเป็นผู้พ่อเนาะ
เออมันสั่นแล้วมันขี้ลายแล้วก็เป็นผู้พ่ออยู่เด้
เป็นผู้พ่อเป็นผู้
แต่ว่าเหียลูกเหียจะได้ขึ้นหมดบ่ผู้พี่น้องเอ้ย
สงสัยอยู่ในงานนี่ติ
อ่ะลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้องบรรยากาศคือฟ้าคือฝนครับ
เวลามันดึงลูกแหโอ้ดึงแหขึ้นก่อนมา
ใส่ผู้ไหวน้ำ
หาวัดใหม่บ้างลูก
ผู้ลอยน้ำได้
อะไร
เพียทั้งคน
พุ่นพี่น้อง
เรียบนะ
<coughs> ทีมงาน
เพียขึ้น
แห ดังเดียวครับแต่ว่าลูกน้ำใส่กันอยู่ถือว่ารวมด้วยช่วยกันอยู่พี่น้อง
ให้อยู่ได้ละ3 บาทเดียวได้สามตัว
นี่สั่นแล้วว่านบาทเดียวได้สามตัว
ปลาสามอย่าง
ปลาสามอย่าง ขาดแต่ปลาตรงกูกับปลากระป๋องมันบ่
กับปลาฟิชโช
ผู้กินแรกบ่ละคนก็สิแล้วแรงแล้วค่อยว่า อ่าน
เอาเลย
เอา
เงี้ยมันเหนียวหยุ่ง
เนี่ยให้มันแหนง เนี่ยแต่เขียวปู
คือได้หรอ
อย่าลืมเอาเกิดพยาบาลไปส่งเพิ่นได้ล่ะ
ปลา
ก่อน
พยาบาลข้ามกังว่าหลงเกิบกันทางใดบ่พะนะ
เออเนาะ
เดี๋ยวผมนำหาเกิบกันพะนะ
ข่อยบ่ถอดแล้วข่อยถือไปไว้นำ
บุ่ม เรียบร้อยแท้
ว่ามันเฮา
เอา
ปลาซิวมันบ่
มาแผนกยำลุย
เหยียบ
แผนกยำ เอาถ้าไรเขาเหลียบตีนแหแล้วไปเหยียบจอมก้อนหมู <laughs> ไป
ออกมึงน่ะติ
จัดไปเอาเหยียบตีนแล้วจับตีนกันเยอะ <laughs> ไป
แม่หยังนั่นไม่หยังนั่น
โอ้
โอ้โห
เรียบตีน
เหยียบตีน
ออกไปออกไปไม่เรียบไป
เอาเหยียบ
ตีนเร็ว
เหยียบตีนไว้
เอาบอกคอยยังบอกเจ้าหันเพียงไป
ๆบอกแม่ว่า
เตี้ย
โอ้ยตีนมันอยู่พี่มันออก
มันออกแล้วเตี้ย
ย่านมันออกอยู่
ซอยกัน
เหยียบตีนไว้
ว่ามันขาลุงนุ่น
มันออกทางนอกพี่เรียกว่าหัน
มันอยู่พี่เด้
มันดีซื้อมันต้องออกดอกเหยียบเลย
นั่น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 โอ้ยน้ำมัน
เหยียบไว้เหยียบไว้
ออกสิ
บ่ทันออก
ขึ้นมาสูงไปด้วย
เหยียบเลย
เฮ้ย โอ้ย อยู่ใส่
ตัวใหญ่สิ
ไป
สิ
โอ้ย
เดี๋ยวก่อยเอ้ยปลาอีหยัง
เอาคือสิว่าอยู่ใส่ลองน้องไผมาหมด
น้องไผ่มามุดน้องไผ่
จับถือ
ปลาหยังยังอยู่
เอาละครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตาดำเดินโฮมกันแล้ววันนี้ตาดำเอาแล้วโอ้ยตาซีหน่วยเรียนโฮมกันบัดนี้
อุ้ยมันตัวใหญ่
โตหันปลาคอดิ
ตัวหันปลาคอได้มันตัวนิ่น
เนี่ยเจะเห็นน้ำเพิ่นอยู่ตีเดินนี่
เห็นตัวเนาะเห็น
โอ้ยเพิ่นว่าหยังกะว่าน้ำพี่นี่
ไปเอาไป
เอาไป เอา เออไม่หยัง
อยู่นอก
เอาไปยังเด้อ
อยู่นอกก็มีเอามาละ
เอา มันคือสิดีแต่แหดังนี่
ปลาตัวใหญ่ๆแหมนี่ละ
เอา เออเพิ่นเป็นผู้พ่อเจ้าบ่ต้องตื่นเต้น
ไปเอาตีนมาก่อน
เอาตีไปก่อน
น้ำเพิ่น
เห็นน้ำอยู่
เออเอา
เห็นน้ำอยู่นี่ล่ะลงไปเอา
เอา
เรียบตีนเลยเด้อ
ไปไป
บ่แม่นปะโอ้นี่นี่นี่
นี่แม่นเออนั่นตีนน่ะคือว่าแม่นปลา
ชวนไป เนี่ย ฮะ
ได้เอาออกเลยเด้อ
หนึ่ง สองสาม เอาไหม
อย่าล่อหลาน
เอาบ่ได้รอให้มันออกอีหลี
หายใจปอดเขาอันหายใจก็ปอด
เอา
หายใจปอดเขา เอา
เอา
อ้วนชั่วอีก
ได้บ่เอา
ออกเด้อบ่ได้บ่
ไปหา
ไป
เฮ้อ
มุดเขาหนีไปทางไหนล่ะ
เอา
มุดเขานี้ล่ะติ
เออโอ้ย
มันเลิกแหม่
บ่ใหญ่ปานใด
เตี้ย
ปลาหยัง
ปลาขอ
นั่นเดี๋ยวไฟจุดๆนี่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 บ่ไฟ
ปลาคอติละ ปลาน้ำมาขึ้น
อยู่นอกแหในแหน้องไผ
จุดๆนี่ นี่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 
ปลาคออยู่ติมันคือจังปลาแนวอื่นแต่
ในแห โอ้
หัวกับมืนๆอยู่
ปลาคอมันนี่
เนี่ยเคยบายอยู่บ่เคยวางสั่น
ปลาคอมันหนีไฟ
มันมืนอยู่
จุดๆอยู่นี่
เตี้ย โอ้ย
เอายากเอาไฟขึ้นนะ
ปลาคอจุดๆมันหนี
เอา
เอา
ไฟมันเห็นไหม
เอาละพี่น้องมื้อนี้ก็
ไฟขึ้นมันลงในตะวันละมันตมเลิก
ตาดำ
เรียบตีนเลยเด้อ
ครับ
เหยียบแล้ว
เนี่ยเรียบแล้วเพิ่นนะแต่บ่ทัน
ตีน
เรียบร้อยใหญ่คัก
ไปใส่มาใส่อยู่เรียบแล้วเพิ่น
มืออยู่นี่ไฟมันไป
เดี๋ยวข่อยสิเหยียบพันมองอัน
ลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปได้น้องไผสู้มา
เป็นแกนไว้
ปลายังไฟมัน
เนี่ย
เป็นไผหยังนั่นปู
ปลาอิหยังบุ
เอาบุ้ยตึงตึง
ไปอีกอะเอาบ่ได้อีกอะ
เอาไป
มันยังไป
นี่ไหมเป็นไผเออโอ้ยปลานี่เนื้อปลาหยังเจอปลาตีน
นี่ ปลานิ่น
เอานี่เดี๋ยวปลานี่เดี๋ยวคือบ่เอากัน
ข่อย
เนี่ย
บ่ได้
นี่ไม่เหยียบอยู่นี่แม่บ่เอา
เนี่ยก็แต่ว่ามันได้หนีคันวางซั่น
เบิ่งลุงเบิ่งเอาก็ได้เบิ่งลุงเบิ่งเอา
ปักตีน
เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย
ไม่
ฮะ
มีความ
มุดไปพี่ต้องใหม่ไหมบอกคัน
มีความสามารถพิเศษครับแล้วมุดน้ำหมวกบ่ออกจากหัว
นี่เจ้าสิมุดติ
เอาลงไปแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
อย่าคำเบิ่งว่ามัน ยาสิมุด
ปานของแท้เด้ติ
ไม่เด้เนี่ยยาเหยียบไม่
เอา
อันนี้ไพ่ยังนี่
ใส่ไฟปูรุ่น โอ
หวาลึกๆก็สิ้มุด
ย
เราหมุดลงว่าหันเด้เห็นไปไงเห็นปะ
หมู่ไหนแล้วเอาขาพุ่น เอาขึ้นมาแล้วครับบุย
ขาเราอยู่ทางพี่
โนปาน
โอ้ เออนี่ล่ะปลานี่ล่ะ
ตะเพียน
เนี่ย
โอ้ยนี่ตัวนึงลงแล้วนี่นี่ล่ะนี่ปลา
ปลาหยังเอา
นี่
นินปลานินน้องไฟมา
ปลายังไฟนี่
น้องไฟนี่นี่นี่น้องไฟ
ศพ ไปลาบ
ปลานิน
แม่นบ่
นี่ล่ะคอยเหยียบหัวมือรวยๆนะ
ไปลาบไปลาบ
ไปอย่างไปโจกดิ
เว้ย มันก็โยนเก่านั่นล่ะ
ตัวนี้ใหญ่เติบอยู่ได้น้องไฟปลานินล่ะ
ปลาหยังแม่น้องไผ
แต่ว่าตัวดินแห้งบ่เป็นปลาตัว
เนี่ยปลานวลจันทร์
เอา
นี้
ปูมาเอาปลานี่นะ
น้องไฟมาเอา
เนี่ย
เดี๋ยวมาลาไปเอาไป
โอ้ย
ได้ย่างละตัว
น้องไฟนิน
บ่หลุดอีกติ
นี่น้องไฟ
บ่หลุดดอก
เออตกลงมันตัวเดียวกันบ่เด้อ
เอาสิบอกแล้วว่าหมองใดล่ะก็ยับออกมา
เออ
ไป
มาเอาเด้อน้องไผ
เจ้าถือปลาเก่าเด้ติ
เมื่อย
เอาบางลามันมาหมด
นี่ นี่อยู่ข้างนอกก็มี
ให้น้องไผ่
ใส่อีก
นี่เด้อ
ปลาตรงนั้นอยู่ข้างนอกได้ไหม
บ่เฮ้ยเห็นบ่พี่น้องซี่บอก
มีเด้อ นี่
คือซี่เข้าไปในแต่ที่นี่
มองนี่
เอาน้องไผหมดนี่นี่
นี่ปลาตัว
หมดลงนี่เลยเอานี่
ก็หลายเลยไปซิว
เนี่ย
นี่ยกขาแม่นี่
ปลาโดดตัวดินอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นปลาคอดิ
ปลาขาเหยียบก่อน
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละเออนั่นละนั่นละ
อืม
เห็นแล้ว
เอา เฮ้ยไม่หยังก็เป็นจั่งซั่น
หายใจเต้นก่อน
เตี้ย
ตั้งท่ากัน
นี่มันสเต็ปลูกน้ำโขงบ่ฮะ
เอาแหพันเอาเลย
พันขึ้นมาได้แม่สิจับเกิน
โอ้ยเว้าปานมันหูยินนะโลดเนาะ
ยินอยู่ได้ปุ๋ย
มา
เอาแหพันเอาเลย
บ่แห้ง ได้บ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งสอดเถอะมันลาไปไว้ติ
ขึ้นมาบ่
ดึงแหว่าขึ้นไหม
โอ้ยอย่าไปต้องดึงแหเอามืออันสูงว่าเขากำปลาปุ๊บเขาก็เดหาตีนแหทั้งพุ่นแล้วเขาก็มือสอดก็ตีนแหมาจับปลาข้างใน
ดึงแหมาขึ้น
เมื่อลาไปดึงขึ้นมาได้ดอกมัน
ปลายังบ่
แหติดตมแล้ว
จะแห้งแห้งแล้วสีจอมแหแล้วที่ว่าดิ
ยังอยู่อีกสองตัวอีกตัวหนึ่งไปฝุ่นเหรอ
ตัวนี้ใหญ่เติบอยู่
นี่เอา
ไปงมบ่ได้ดอก
ปรึกษากัน
มาหมดเอา
ท่านขี้ตมหลาย
พี่แม่จับยุ้มือไว้ดิไหม
อ๋ออยู่มือ
เออ
ใส่
ดึงขี้ตมขึ้นซอยกัน
เอาขึ้นมาโชว์บ้างดู
แม่จับก่อน
เนี่ย
ซอยกันยาเอาอันเอาตีน
เดี๋ยวขึ้นเอาแม่
เนี่ย
เดี๋ยว
แหขึ้นบ่
เดี๋ยว จับเห็นซอยมัน
เดี๋ยว
เออนี่
จะเฝ้าแหขึ้นเด้อเทียมันปลาคอใหญ่มันออกก่อน
เออ
โอ้
มือ
อือฮึ
มือ
ได้ไปเนี่ย
นี่แหละอยู่น้ำยานี่แหละ
เนี่ย
โอ้จะไม่แม่หมดจังสีบ่
เอาลองเบิ่งบ่ลองบ่รู้ดอกเอาหมดลองเบิ่ง
โอ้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  มันข้ามันอยู่ใน
เอา
จังใดล่ะวางบ่ได้
หมดลองเบิ่ง
ฮะ
เอา
วางบ่ได้
เอา
เอาขึ้นได้บ่
โอ้ป่านี่ไงครับพี่น้องมาเนี่ยได้ขึ้นมาแล้วครับ แม่บอกอย่างงี้ครับพี่น้องมันบู๊มีความสามารถพิเศษแล้วมุดลงหมวกออกจากหัว
เอา สำบายเตี้ยเตี้ย
เอาโอ้โห
มา
โอ้ต้มแซ่บเคยได้ปลาตรงสิ
เฮ้ยท่านได้สูง
เตี้ย
สูงเกิน
โอ้ หาแนวใส่แรงไม่ได้สามขวดเลยห้อง
เออ
ไอ้ปูมาเอานี่อยู่หม้องนี้ว่าซั่น
เอา เนี่ย
ปลายัง
เอามันอยู่มือยาพี่แม่
เนี่ย
เออนั่นล่ะ
โอ้ยก้อยปดก็คือหวานไหม
เออ มันจะกระซี่บอก
เออ
มันยังอีก
ปลายัง
อันนี้ดิ
ปลานิ่น
เอามันคือสิมานแต่ดังเนี่ย
ปลาใหญ่อยู่ไหนแท้
เฮ้ยปลาคอใหญ่ข่อยว่าออกบ่
จวดจวดนะแห้ง
บ่น่าสิออกนะปลาคอใหญ่นี่
เอา
ปักตีน
ปลานิ่นคืออยู่ไหนแท้วะใส่ตีนแหอยู่ทางไหนเนี่ย
เอา โอ้เราเมมปากก็แม่เราสีกแหเราจิ
มีซื้อนี่บ่
<laughs> ว่าง่ายมันไม่เมมปากสีกแห
ไปยังไป
ก็มาคุณรู้ไหมติ
เออเคียง
บ่เกี่ยวปลานิ่น
เลิกกันแก
เกี่ยวปลานิ่นล่ะเราลุงไว้หั่นล่ะ
โอ้ลูกน้ำโขงว่ะพี่น้องเอ้ย เฮ้อปลาตัวบ่ยอมว่ะแน่นอนบุ้ยเบิ่งแหขึ้นมาเนี่ยละพี่น้องมาเนี่ยเอา
เอาปลานิ่น
โอ้ยลงไปบุ้ย
นั่นดิ
หมานครับพี่น้องแต่ว่าแหที่ได้บ้านอีกบ่บุ
มู ใส่ตีนแหอยู่ซื้อนี่วะ
พี่
กินแหอยู่พี่
เอา
นี่เราปลานิ่นอยู่นี่
พี่
ฮะ
ปลานิ่นพะนะ
เตะตีนแหก็มาพุ่นนะ
เอาเตะตีนแห
ค่อยๆเตะขึ้นมาเด้อเพราะว่า
เนี่ย
ปลาติ
คือว่าต้องเป็นปลาคอใหญ่ละดินอยู่นี่บาง
ยังยกขึ้นสูงแล้ว
ที่มันแห้งๆ
เตะไปใส่ปู
เดี๋ยวปูสิดึงออกดอก
ตีแห้งแล้วการข้อปูเด้
นี่ล่ะ
อย่าได้ติ
นี่ล่ะอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
ลุ้นกันอีกครับพี่น้องถือว่าหมานเลยพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เสร็จ
เตะเข้ามาติปู
อย่างน้อยครับพี่น้องมื้อนี้
ออกมาไป ได้แล้วล่ะโอ้ยถึงแล้วล่ะ
ได้ไปน้องไผ
เห็นไป
บักลาเห็นบ่ปะนิน
ไปใส่บ่
เอา
ปูได้ไปตีนแห
ได้แล้ว
ได้แต่ตีนคนหลับจะว่านี่
บักลาไม่เห็นเตี่ย
เอ้ยบวกว่าหันเลิกลงไปถ่วงหัว
เออ หมุดอีกแล้วครับ หมุดบ่ได้หมวกบ่จักเขียวเขาเงินบงนี้แล้ว มีความสามารถพิเศษมุดน้ำจังได้หมวกบ่จากหัวยังว่าแม่เรากาวปิดไว้ติ
นั่น
นี่
เห็นบ่
โอ้ย ตื้มกันไปครับพี่น้อง
ปลานินพ่อ ตุ่มพ่อเจียว
นี่แหละเพิ่นว่าเฮ็ดใส่ขี้ขมๆเพิ่นว่า โอ้
เห็ดเจียวผมต้ม
ล่องนั่นไปลงปลาเพียงได้ซ้ำนี่ยางอ้อมหนองบ่ได้บ่
ใจเถียวบานไงบ่วะติ
แม่นเอาอย่ามาเศร้าหัวทางนี้ ถือปลาคอเก่าเลย
เรียบเรียบกินซื้อว่าหันนะมึงหันนี่นะ พ่อปุ๋ย เรียบซื้อว่า
เหลืออีกกี่ติ
นั่นนี่ลืมตัว น้ำหาปลาคอใหญ่ตัวนี้กันนะ
นะ เหยียบตีนแหแล้วเนี่ยแม่นอสม
มันไปเหยียบบ่ได้
เวลารุ่นอยู่บวกเตะ
อสมอยู่เข้าไปติ
คุณยาไปทางพุ่น
ปลาคอใหญ่มันต้องอยู่นี่ล่ะ
ยาไปทางพุ่น
โอ้ปาดของแท้ได้เคลียร์พื้นที่ยามไปทางพุ่นพอนะ
ว่างั้นมันเล็กเลยบอกยาไป
ผู้สูงก็บอกไปตัว
แม่น พูดเถียกับอยู่นี่
ปลาคอใหญ่นี่ไป
ขอใหญ่
เจ้งวะ
อ่ะ
หมุดอยู่หั่นล่ะ
หมดบดนั่นนะดินเห็นไหมไผ
เสี้ยนปลากำลังโศกันแต่ว่าเสี้ยนเหยียบตีนแหนี่เหมือนหมองสิเหยียบแล้วพะนะ
มันแน่นบ่ได้ที่หมองมันอยู่อะ
เสี้ยนปลาบอกกันแต่เพิ่นแต่ว่าเสี้ยนเหยียบตีนแหเหมือนหมองสิเว้ากันแล้ว บ่เพิ่นว่านี่หารุ่นบ่ได้
เนี่ย
ใจน้องไฟว่าปลานิ่นอยู่ไส
บอกลึกๆกันล่ะ
ในบวกเลยติ
แม่นบ่ตัวผู้รุ่นบ่ บุย
มันหนีอยู่ติบ่
บ่เห็นว่าไฟ นี่ปลาคอใหญ่ตัวไฟ
ปลาโตมันดิ้นแห้งๆไปใส่บุเนาะ
ไปจวดยังไงเนาะ
ปลาคอใหญ่ตัวนี้ไปใส่เนาะ
เอา
เราปอดแล้ว
ไปทางปู
พอแล้วเออแล้วหมุนบ่
ไป เชียงเพิ่นเฮ็ดหยังยามขึ้นมาเพียงมันอยากเลียบตีนแหโอ้โห
โอ้ ดอกไฟตัวนี้ล่ะตัวตำอ่ะตำอ่ะ
นี่พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
โอ้
โอ้ นี่มาแล้วพี่น้องบักใน
ตัวนี้ล่ะพี่น้อง
แน่นอนนี่โล
เลยพี่น้องเอ้ย
โอ
งามงามงาม้
โอ้
ตัวหายากๆ
จังซี่แล้ว
ได้ต้มมาลาบ่นี่
นี่ละ
เอ้ยลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
มาให้มันเข้าถุงก่อน
แต่ว่าเอาขึ้นมาแบบนี้เป็นยังบ่ติแกะไว้พร้อม
โอ้
บ่ได้เอาไปเลี้ยง
แล้วพ่อว่าให้มันเข้า
บ่เป็น
แม่น
ถุงก่อน
หยังดอก
เอา
<laughs> มันเข้าถุงก่อน
แต่
โอ
ยังว่าสิได้ต้ม
พอเราลงไปห้ลายรอบ
ลงไปบุ
แกะ
โอ
ยโอ้พุ่น
้ อ้าวบ่ได้ฮื้อแฮได้แล้ว
โอ
แห้
ตัว
สงสัย
ได้แล้ว
บักในพี่น้องเอา
โอ้มันอยู่ตัวละเนาะ
อ๋อต้องแก้พร้อมล่ะเพราะว่าเฮาอั่นมันเอายาก
แกะอยู่อย่ามาแกะตัวนี้ยับออกกัน
ในน้ำ
มาวนในอยู่นี่
เอานี่อยู่ข้างนอก
นี่มันแกะตัวอยู่นี่เด้อติ
อยู่ข้างนอกก็มี
เอา
นี่
ไก่คำแล้ว
แกะ
อย่ามาหาแกะกันท่านี่ ไป
เมื่อแกะตัวนี้แล้วจับตัวเดียวติ เป็นบักหลาคือสิมุดอยู่เลยโอ้เฮีย
พุ่น
เว้ย
แล่นเล่นซื่อ
พุ่น
มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
พี่ไอ้นี่แล่นมาฮอดพี่แล้วพี่ เอาเห็นกูบ่น้อก็สิว่าตัว
มา
พุ่น
ลงมาลงมา
อ่ะ
เอาพุ่นน่ะ
มานมเย็นมา
เขาบ่ไปเรื่อยๆแล้ว
เออ
ปุ่นหายไป
พุ่น
ดึงกันนั่น
มาหายไปแล้ว
ออกมาน้ำเย็นกาแฟไปใส่
มาเร็ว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 
นั่นเด้กาแฟ
นั่นแล้วมาแล้วพุ่น
กาแฟก็ซ่อมหมู่อยู่ทางเทิงพู้น บ่ลงบ่แม่นหน้าที่
เบอ
เอาแม่นาทีพุ่น
คนละงานเด้
เอาจักนาทีเพิ่นอยู่
มากาแฟมา
เอาจักนาพูนพูนพูนไปหายไผ
ดึง ลูกแหขึ้นก่อนนะ
อ้อมสา
ไปหายไผ พี่หายไผเพิ่น
บ่เป็นตะป่า
อายุซื่อๆอยู่ค่ะเป็นตายอยู่ซื่อๆเลย
เอา
อาปล่อย
เลยแม่จอมมึงก็
ได้สันแหซอยก็เอาพอนะพี่น้องเอ้ย
ผมพอบอกอยู่
โอ้เนี่ย
กันหาซอยกัน
โอ้คือปล่อย
ที่แม่นปลาขาวตัวบ่หันแม่นไปแล้วติขันวางซั่น
เอาหมู
เราบอกให้ข้อยเอาขึ้นขายอยู่เดะ
อาบน้ำ
โอ้
เราบอกข้อยซื้อขึ้นขาย
เนี่ยพวกแหที่อยู่ครับ
แตกดีครับ พวกน่ะพวกน่ะพวกน่ะเฮ้ยเฮ้ยรุ่นรุ่นพวกน่ะไฟบึ้มบึ้มนู่นนั่น
เรียกตีนก่อน
มาแม่พะเนี่ยเกียบลูกแหพี่
โอ้ยว่ามันยังทางคุณ
อันนึง
พุ่นไปเร็วๆลงมา
พอเขาใหญ่แล้ว
เอาละครับพี่น้องมานี่รุ่นซอยกันนะพี่น้องเอ้ย
มาเรียบตีน
มาเด้อพะเนี่ยเกียบแหเฮ้ยบุยบายบุยบายอยู่นี่นี่นู่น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 อยู่นี่
เดี๋ยวถอย
เอา
มันไป
ออกไปนอกพี่น้องเอ้ย
บ่ออกโอ้ย
เดี๋ยวค่อยเรียบตีนนี่
มันอันนี้ตัว
นี่
โอ้
เฮ้ย
ไปกันน้องค่อยไปนะปุ้ย
ปลาหยัง
โอ้ย
ปลาหยัง
ห้องมันเย็นมาจัง
ปลาขาวโอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
เอา
น้องไผ่โอ้ยนี่นี่นี่
เอา
น้องค่อย
นี่
นั่น
ปลาขาว
นั่นเปียกเอาแม่
เบ้ย
สูงสูงต้น
เนี่ย
มันไปอยู่ข้างนอกตัวบ้าน
ปลาเนาะอยู่ข้างนอกติ
เออ
โอ
ว่าแหมันสิมาหมานแท้
้
ให้แม่นแม่ยิ่งยองคัก
บ้านข้างนอกก็ถือ
มัน ผู้ตัวนี้ติ
ฮะ
เอา เอารถเอา คือสิบ่เอา
เอาเลย
เอาวะ
เอา
บุ้ยบุ้ยมา
นะ
เอาไปทะลาบทะก้อย
ไม่ได้ตึกอันนี้
เอา
โบ้ย
หาเบิ่งดู
แน่
เอาไปก่อน
เอาละครับพี่น้อง
โอ้ยไปเลยน้อง
ปลาอันอิหยังนี่ปลาตะเพียนติ
ปาน
เอา
แน่บุ้ยบ่แม่นสาเจ้าของเอาบ่ได้พี่น้องแล้วว่า
เก็บเรียบติ
บ่ได้มาตึกซุมื้อดอกครับว่า
โดนๆจังเป็น
นั่นเห็นบ่ฮู้นี่เขาว่าล้มแขนตัวพี่รุ่นนั่น
ไหนล่ะ
นั่นมาคอมือเจ้า
โอ้เนี่ย
แม่น
ปองไงมันบ่เห็นดอก
บ่แม่นดอกปองหายใจ ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
เอาลาบกันเป็นลาบเป็นแก้ว
ก้อยข่อย
บุบับลงไป ถือว่าหมานครับพี่น้องคุ้มค่าคุ้มราคา
หาเบิ่งทาง
มันเป็นตะเหมาตัวขันสารนี่แม่พี่น้องเอ้ย
500 ติ
เอาเนี่ย
เนี่ย
เมาเนี่ย
จะบาทคือ
พอจัก5,000
โอ้
ใช่ก็เมาคือปีนั้นเลย
ซื้อรถคันใหม่นะนี่ติ
เมาก็ปีนั้นเลย
พวกนี้ซื้อรถคันใหม่นี่
ไปบ่มีปลาจะตัว
พอได้ซื้อซาเล้งคันใหม่
เอาจัดไปเงี้ยบ่พี่น้อง
พอได้ให้น้องไผไปโรงเรียน
โอ้ยเขาบ่ขี่ซาเล้งไปดอก โอ้ยว่าแม่อยากได้ก็ว่าโลด เอาจัดไป
ว่าเดี๋ยวซาเล้งไปเก็บเห็ด
รอเบิ่งทาง
เก็บเห็ดก็สิคือเก่าล่ะว่าน้ำมันแพงก็สิว่าคือเก่านั่นล่ะ ฮะ
มันก็โพโลพะงานเนาะ
น้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาพี่น้องเอ้ย
ยางเอาสำหรับพี่น้อง
เอาเจ้ายางบ่
ยางตัวบ่มีรถยาง
โอ้เท่านี้ละเบารถนี่สองสามตัว
หมาเฮาทางแถว
เนี่ย
อ๋อ
<laughs> ก็ได้ยาง หมาหลง
เก็บหญ้าใส่กันบ่นี่
ไปหอนหมาหลงว่ะ
ยางเอาหมาหลง
เป็นที่รถนี่ใช่ที่
อันว่ายางมันคือขวนเกี่ยวงอนอยู่เนาะ <laughs> มาอะไรอ่ะ หลงมองใดบุแน่ไปขวนเกี่ยวงอนลุมบุ่มเลย ซอยกันพี่น้องผู้ใดเหยียบลงขี้ตมแล้ว โอ้ถือว่าหมานครับพี่น้องคุ้มค่าคุ้มราคา5,000พนนะแม่น้องไผว่าพ่อ
เอาวันนี้สามคนนั่นเก็บอันนั้นมึงน่ะสิไปน้ำหาโกนมึงน่ะวันนี้
เก็บแห
เตรียมโกนไว้แล้วเก็บหญ้า
เจ็บอันหญ้า
หลามาเก็บใส่กันโทรมา
บ่แม่นนั่นสีกแหไว้ถ่าพี่รุ่นเด้อ
ได้ทุกปลา
เฮ็ดสีไปจริง
โอ้หมานครับพี่น้องเพีย
ครบปลา ปลาดุกปลาคอปลา
หลาย
ตะเพียน
ไปยังอีก
ปลานิ่นปลานวลจันทร์
ปลากระป๋อง
บ่มีพี่น้องปลากระป๋องคุณปลาคอใหญ่
เออเอา มัดดีบ่ล่ะไปสิอื้อหือกับขึ้นมาไปสิ คือออกได้ว่าสิว่าเด้อ นะบัดนี้สิโจมโกนต่อเด้อพี่น้องเอ้ยเคยหมาน้ำโกนพันนะ มันหยังอีกโหยังอยู่
ตำ
ไปตามไสล่ะ
แล้วโอ้ยมันอยู่ในแหมันออกเขาหลีแหขึ้นแต่ว่าปลาหยังสิมันปลาตะเพียน
เอาออกกันติ ออกไป
ห้าวห้าว
เฮาแหขึ้นสิละมันตำ
ไปห้าว
ยามเก่าพี่น้องเอ้ย
คือเงียบแต่ว่า แต่ก็มันต้องเป็นห้ามเรียนมาได้ปามจังกโกน
ทุน โอ้ยเมื่อวานก็มาโจมอีกเนาะเหรอ
จมดูเลยก็บ่ไหวเลยติ เอาสิมีติ
ดังใดคือ
เดี๋ยวเลาะมันกัน
เฮ้อ ปลาตะเพียนฟัง
มันทางใดล่ะ บ่มีหยัง
บ่คือกันบ่
สถานการณ์ปกติ
ฮะ
ว่าตัวอยู่มีอยู่
เอาละครับวันนี้ลุ้นกันนะพี่น้องเอ้ย
มีอยู่ มีอยู่จานมีอยู่
ฮะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อดิ้นแล้วเสียงดิ้นแล้ว พวน่ะพวน่ะพวน่ะโอ้โห
มีรุ่นมีรุ่นมีรุ่น
พวน่ะพวน่ะ
เดี๋ยวลูบหอยเอาก่อน
พวน่ะ เอา
ลูบหอยก่อน
เอาบ้านนี้มีลุ้นพี่น้องเอ้ย
เอาละเบิ่งพากันถิ่มแหข่อยไปหมด
โอ้ย คือวางซั่นเอาแหเนี่ยเด้อ
แล้ว
ลูบหอยหน่อยลงก่อนมันสิขึ้นไปไต่น้ำทั้งเทิง
เอาฝนตกกันนี่
เออ พี่น้องบ้านนี้
ตกแล้วพี่น้อง
ไปขึ้นไปเทิงคนห้อง โอ้น้ำ
ไม่ยัง
เขาไว้อยู่
เสียงดัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวละเนาะ
กกลักกกลัก
เดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นน้ำออกก่อน
มันเตือนเฮานี่ล่ะยา
ได้เข้าฝน
มันเมาเนาะ
ข่อยคิดว่า
มันเมาลองมือใส่สิ
ยืนห้องมันได้เข้าฝน
ปลานิ่นที่พี่รุ่น
จังหวะปานนี้ถึงมี
ปลานิ่น
ตัวนี้ก็มี
เอาไปตั้งฝุ่นกัน
บุบับ
อึ๊บ
กูเศร้าอันจมเออเศร้าอันนี้ไป
ปลา
เอาแล้ว
เจ้านี่
คอครับ
เอาแล้วโอ้นั่น
ปลาคอมีอยู่
พร้อมปลานิ่น
เห็นอยู่
ไปขึ้นเทิงๆพุ่นละ
ไป
ว่าได้ไป
ก็อยากไปนำ
พี่น้องวันนี้
โอ้ปลานิ่นก็
นั่นสองโต
ปลานิ่น ปลานิ่นกับปลาคอ
ปลานิ่นโอ้สาม
โอ้ย
เออ
โอ้เขาเร็วอยู่เนาะ
หลายตัวอยู่
พี่น้อง
เขาเร็วอยู่มือนั่นได้บักหลาย
กู กะเห็นเลยคือบ่ออก
งูมันล่อง
เดี๋ยว
จับเอาจับเอา
เอาเอียง
นี่เดี๋ยวแหว่านเอาติ
เอาโจกเอาเนี่ยมูปูมือนี่หน่อย
จกเอาจกเอา
นี่เดี๋ยวแหว่านเอาติ
จกเอาเป็นตัวตัว
ปะโท
ง
ใหญ่ดอก
ถนัดอยู่ปลาคอก็ได้
าน
เอา
เอาโอ้สิเข้าโกนอีกหรอก
ฮึบ
แน่
เอา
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 เที่ยว
บุยลงไปปลานิ่นเด้อ
ไปปล่อยเรือปลานิน
ขอก่อน
ปลาคอยังบ่
ยังขอยังอีก
ยังอยู่
ปะโท
ตัวหนึ่งดินั่น
นี่บ่อสมองว่าปลาคอก้อนพะนะ
ขึ้น
อันนี้ทำไมที่หลัง
บุย
อ่า
ดีดึงแห้งแต่
โอ้ยปานนั้นเดี๋ยว
พี่น้อง
เอา
จับเด่นอีกที
พี่น้องคุณเบิ่ง
เออเอาผู้อยากให้เบิ่งพอกเดี๋ยวใส่ถุง
เอา
เอาปลานิ่นมันระวังเรื่องมันดีนเด้อ นั่นน่ะ
ต้ม
นั่น
เห็ดเจียวขม
ไว้เราบ่เสร็จแล้ว
ต้มส้ม
ต้มกินแรงห้องหมุนแรงไหม
อุ้ยมือเลย
ไง เนี่ย
อันนี้เนาะค่ะ
เอาหัวจักหน่อยกันนะ
แม่
<laughs> สร้างได้คักว่ามาปานที่หมดพี่น้องเลย มา
กันกดได้หมด
บอกให้หัวกับหัว
บ่หาแต่แง่สวงติ
แม่น
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
บอก เอางุ้มบ่ได้ติ
เอายากเด้ปลานิ่นค่อยๆ
ความลงมาได้
ระวังมันดีด งุ้มหัวคนพร้อมเรื่อง
ผมบ่ได้
บ่
มันบ่งข่อยเด้อ
เดี๋ยว
หมดไป
หมด
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้แม่บ่ไง
มาเดี๋ยวลงกันเด้อ
มานี่
โอ้ย
เอาลงเลย
โอ้
เดี๋ยวลงอยู่
ปากถุงวิเศษ
พี่ฟังน้อง
น่า
นะงั้นเอาไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะแม่นหมานครับพี่น้องมื้อนี้อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับอีสานบางน้อยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมื้อนี้เสือหมาน หมานครับพี่น้องโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเลย
หนาวเราบ่ไปทั่ว
อ่ะร่ำรวยสู้คู่สู้คนกันเอาใจรอกันนะหัวนั่นมา
เอาสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครั
จ้
บ
สวัสดีจ้ะ
า
โอ้คัก
ได้หลายอยู่
บอกหัวกับหัว
คือว่าปลาเบิด
บอกไข่บ่ได้เด้
เหมือนว่าคั่น
หมดไป
หมดแล้ว
แม่นบ่
หมด
หมดแล้วนั่นหมดแล้ว
คือได้กกกักอยู่ที่แม่นี่
เอาน้ำ
มีแต่น้ำ
อ่ะวิธีเอาลงเลยพี่น้อง1 2 3ไปแล้วพี่น้องรูดจั่ว
บ๊ายบาย
จำเอาบัดนี้อยู่ไสติ
เอาจำเอามันเอาจังเลยหัว1 2 3 แน่นอนนี่เหลียวอ่ะสำนีแล้วพี่น้องว่ารุ่นยังเบิ่งบัดหัวไหม